Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบลองเล่นเจ้าตัวเกม Clair Obscur Expedition สามสิบสาม นะท่านผู้ชมนะ ผมอ่านผิดไงขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว เอ อาร์ พี จี มาใหม่นะครับท่านผู้ชมในในส่วนของ Xbox Game Pass นะ เราก็จะมาเล่นคู่กับเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally นะ คือเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาหรือว่าคอมพิวเตอร์พกพาเนี่ยในรูปแบบของเอ่อเครื่องเล่นเกมพกพานั่นเองพูดง่ายๆคือเอ่อมันเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาในไซส์ของเครื่องเล่นเกมนะฮะท่านผู้ชมราคาถูกมากนะมือหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ราคาลดลงมากแล้วนะพิกัดสั่งซื้ออยู่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหรือว่าด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะอืมตัวนี้นะครับก็สเปคโดยรวมเนี่ยผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันตัวนี้จะมีอ่า ซี พี ยู เป็น แปด core สิบหก thread นะท่านผู้ชมนะเออความแรงก็ แปดจุดหก teraflop นะครับเสียบเล่นคู่กับสายชาร์จนะแรมมี สิบหก กิกการ์ดจอเป็นอ่า Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะท่านผู้ชมนะอืมความแรง สิบสอง ซี ยู นั่นเองนะครับแบตเตอรี่เนี่ยก็ประมาณ สี่สิบ วัตต์อาวเล่นได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในเกม Triple A นะเอออยู่โหมด standby เนี่ยอยู่ได้นานประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับเออ สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมงโดยประมาณนะครับใครอยากรู้สเปคนะครับด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมแปะไว้ให้นะสเปคแบบโดยรวมแล้วก็รีวิวแบบว่าเอ่อโดยรวมคร่าวๆนะแล้วมันสามารถต่อออกจอคอมพิวเตอร์ได้นะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับดีมากๆเลยนะต่อออกจอคอมพิวเตอร์ได้จอทีวีได้นะครับเสียงลำโพงดีมากนะครับอืม ก็ราคา หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับมือสองนะตัวนี้มือสองอ่าประกันศูนย์สองปีนะครับมือสองอาจจะมีประกันบ้างไม่มีประกันบ้างส่วนมือหนึ่งอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะท่านผู้ชมนะมีประกันศูนย์สองปีนะครับมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนาะอ่าโอเค เดี๋ยวผมไปขอ setting ในส่วนของเรื่องเสียงก่อนนะฮะ sound sound effect โอเคเอา music ลงมาสักหน่อย โอเค very good apply โอเคกราฟิกเป็นยังไงนี่กราฟิกอ่า preset เป็น medium นะผมจะดูเอ่ออันนี้ เอ็กซ์ อี เอส เอส นี่ผมจะไม่ใช้อยู่แล้ว ที เอส อาร์ เออไม่มี เอฟ เอส อาร์ ไม่มี NVIDIA ไอ้ไม่มี เอ เอ็ม ดี นะท่านผู้ชมนะ อ่ะลองลอง เอ็กซ์ อี เอส เอส ดูดิ เออ ที เอส อาร์ แล้วกันนะคนดูนะ Scaling Mode เป็น Low นะครับ Max Frame Rate โอเค VSync เป็น Disable ไว้ นะครับแล้วก็ Borderless เป็น Full อันนี้เป็น Full Screen นะท่านผู้ชมนะ กราฟิกเอ่อให้มันเป็นปกติเลยนะกราฟิกเป็น Medium นะท่านผู้ชม อ่าผมจะเอาเป็นเป็น Low ก่อนนะครับลองเป็น Low ดูก่อน นี่อันนี้เรามาปรับกราฟิกก่อนนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ Apply โอเค ดูเสียงเป็นห้าไว้แล้ว gameplay ภาษามีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะภาษามีภาษาไทยไหมแต่รู้สึกว่าจะมี mod ไทยลงมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ขอบคุณพวกนักแปล mod ด้วยนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุนเขาได้นะท่านผู้ชมนะ Yes ผมดูก่อนกราฟิก โอเค low โอเค เรียบร้อย ที เอส อาร์ มันเป็น ที เอส อาร์ Scale นะท่านผู้ชมนะ Scaling Mode โอเค Medium เอาเป็น low ไว้แหละ ถูกแล้วคนดูนะ อ่า ทีนี้ New Game เลยนะครับ อันนี้เป็นการ setting นะท่านผู้ชมนะ ก่อนเล่นนะครับ อ่า Story เป็น Story ละกันไป โอเค ดาดาบูดีดาบูดาเดดาบูดีดาบูดา ไปเลยครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เออ เกมนี้นะ สำหรับคนที่แบบกำลังหาเกมเล่นอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนาะ เย่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อน skip เลย โอเค อันนี้ใช้ controller mode ในการเล่นนะ ก็เสียบสายชาร์จนะครับ เดี๋ยวเปิดดู เอฟ พี เอส ก่อนตรงนี้ นี่ดู เอฟ พี เอส มุมบนขวามือนะครับ เชโด นี่ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ ยังไม่มานะ อันนี้ปรับภาพ low นะท่านผู้ชม ได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรมนะครับ ปรับภาพ low นะ อ่า สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า เฟรมนะท่านผู้ชมเกมนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองปรับเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี ดูดิ เจ็ดสองศูนย์ พี น่าจะ หกสิบ อัพนะ ไม่ มันต้องไปปรับในตัวเกมคุณดู ผมไปเลือกปรับในตัวเกมก่อน กดได้ไหมไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ กดเล่นไป ก่อนนะครับ
Come on. You're not...
สี่สิบแปด นะครับ
You're not going to make...
ไปไม่ได้ด้วยตรงนี้ ติดอะไรวะ โอเค take ก่อน take it ก่อน เกมจะเป็นเกมแนวแบบ เอ อาร์ พี จี นะคนดูนะ
All right, let's go.
โอเค
I'll accompany you there. Are you ready to see her again?
Yeah.
ไปฮะ
Been ready.
นี่ได้ประมาณ สามสิบ กว่าเฟรมนะครับ เสียงเดียวนะมันยังไง เอฟ เอส อาร์ ยังไม่มานะ ของ เอ เอ็ม ดี อ่ะ
I set up these grapple shortcuts.
คือมันเป็นการขยายสเกล แล้วถ้าขยายสเกลมานี่ผมว่าน่าจะเล่นได้
You remember?
ลื่นกว่านี้นะครับอันนี้ปรับ
Don't tell your sister, though.
ภาพ low แล้ว
I sort of
low สุดๆแล้ว
borrowed the hooks from the Expedition Academy.
กด X ว้าว โคตรเท่
Wish I had them when I was working as a courier.
ไปเลยเพื่อน
Come on, Gustav, speed up a bit.
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
Sophie will have already gommaged by the time you've arrived.
นี่ โอ้โห ดึงสไลด์อีกครับตรงนี้ ชัวร์
Can't believe Sophie already turned thirty-three.
ไปเร็ว
She looks so much younger than you.
E กระโดด
Thanks.
She's popular. I'm sure she already has a necklace full of flowers.
หนีได้อยู่นะครับ ประมาณ สามสิบสี่สิบ เฟรมนะ อ๋อ กดตรงนี้โอเค ตัวนี้เป็นเมนูนะ อ่า ทีนี้ก็เรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมปรับ scaling mode เป็น สี่สิบ อยู่แล้ว เป็น low ที่จริงเรา custom ได้อีกนะ เหลือสัก สามสิบ แล้วกัน scaling เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้จะทำให้แบบว่าภาพไม่ได้ชัดมากนะท่านผู้ชมนะ เขาเรียกว่าสเกลนี่ภาพจะไม่ชัดมาก แต่ว่ามันจะได้เรื่องในส่วนของ เอฟ พี เอส เยอะขึ้นนี่เห็นไหม อ่า นี่ สี่สิบ กว่าๆนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ไม่ขี้เหร่ห้าสิบ แล้ว โอเค ทีนี้ อ่า ผมจะลองเปลี่ยนเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับท่านผู้ชมนะ เป็น เจ็ดสองศูนย์ แล้วกัน โอเค ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ เอฟ พี เอส เรา นี่ เอฟ พี เอส ขึ้นมาเท่าไหร่ โอเค มีการทับซ้อนกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดปิดตรงนี้ใหม่ Monitor Real Time เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อ้าว ภาพเหมือนมันจะทับกันอยู่คนดูแป๊บนึงนะ ภาพทับกันเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอออกเข้าใหม่ ปิด square off ก่อน นี่โอเค เอ พี เอส น่าจะพุ่งอยู่แล้วนะครับคนดูนะ นี่พุ่งพุ่งพุ่งอยู่ใช้ได้อยู่คนดู แต่ผมว่าน่าจะลื่นน่ะเนี่ยประมาณ หกสิบ ได้นะครับ แต่ภาพอาจจะไม่สวยมากนะครับ เดี๋ยวปรับกลับก่อน ที เอส อาร์ มันเป็นซอฟต์แวร์นะครับ จากตัวเครื่องนะครับ โอเค นี่ ก็ภาพอาจจะมีติดติดบ้างนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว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 กระพริบกระพริบ เดี๋ยวขอออกเข้าใหม่ดีกว่าคนดู ฟึบ นี่ติดก่อนออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ โอเค เมื่อกี้นี้ปรับปรับภาพแล้วมันรวนนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวกดใหม่ โอเค launcher ผมเออแล้วแป๊บนึง เอาละอันนี้เป็นอ่าเจ็ดสองศูนย์ พี นะท่านผู้ชมนะ ใช่ ป่าวะ
All right, let's go. I'll accompany you there.
น่าจะเจ็ดสองศูนย์แล้วนะท่านผู้ชมนะนี่เท่าเท่าที่ผม
Are you
ปรับดูนะครับ
ready to see her?
ตัวนี้เจ็ดสองศูนย์โอเค กราฟิก เจ็ดสองศูนย์แล้วโอเคผมขออ่าอ่าสเกลเนี่ยอัพลงสักหน่อยแล้วกันนะคุณนะ เอาเป็นศูนย์ดูดิ เอฟ พี เอส ได้เท่าไหร่
Then.
Yeah. Been ready.
สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด นะโอ้แต่ภาพแตกละเอียดคนดู ภาพมองแทบไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมปรับอีก คือถ้าอยากได้ภาพสวยก็ Full เอช ดี นะ แล้วก็ปรับสเกลตรงนี้นะครับให้มากยิ่งขึ้น นี่สักห้าสิบแล้วละกันคนดู เสียดาย เอฟ เอส อาร์ ยังไม่มานะ ถ้า เอฟ เอส อาร์ มาแล้วเนี่ย โอ้สบายเลยแหละคนดู เนี่ยมันมีแค่ เอ็กซ์ อี เอส เอส เนี่ย <coughs> โอเคเอาแค่นี้พอแล้วแหละ <coughs> นี่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ได้ประมาณอ่าสามสิบเก้า สี่สิบ เฟรม อันนี้สี่สิบแปด ประมาณอ่าประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรมนะ
I set up these grapple shortcuts.
นี่ห้าสิบเฟรมนะครับ
Nice, huh?
ถือว่าใช้ได้อยู่คน ดู
Don't tell your sister, though. I sort of
ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
borrowed the hooks from the Expedition Academy.
นี่เป็น ฉากแรกนะ
Wish I had them when I was working as a courier.
อืม
Come on, Gustav, speed up a bit. Sophie will have already gommaged by the time you've arrived.
ห้าสิบกว่าเฟรมนะครับ อันนี้ เจ็ดสองศูนย์ พี ห้าสิบกว่าเฟรม ถามว่าถอดแล้ว frame rate จะเป็นยังไงดูนะ ถอดปุ๊บ frame rate ก็ drop ลงมานะ ประมาณอ่า สี่ถึงห้า เฟรมนะท่านผู้ชมนะ ทุกๆครั้งที่เราถอดนะ จะ drop ลง สี่ถึงห้า เฟรม เพื่อดึงแบตมาใช้นะครับ มันอาจจะไม่ลื่นเท่าตอนนี้เราเสียบชาร์จไว้นะ เสียบชาร์จมันจะเป็น
Can't believe Sophie already turned thirty-three.
เทอร์โบโหมดสามสิบ วัตต์นะครับ อืมเราเสียบกลับไปคืน
She looks so much younger than you.
โอ้วะ
Thanks.
She's popular.
ปรับภาพเป็น อ่า เอชดี
I'm sure she...
ก่อน ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ใช้ อ่า อะไรนะ ไอ้ปิด ปิดช่วย ปิดเหลือง ปิดเหลือง โอเค ไป ฮะ
She already has a necklace full of flowers.
ยี่สิบกว่าเฟรมอันนี้
Hmm, I can imagine.
ต้องรอ เอฟ เอส อาร์ มานะท่านผู้ชม อันนี้มันใช้ ที เอส อาร์ นี่เป็น เป็นตัวเครื่องนะครับ เอ เป็นซอฟต์แวร์ของเขาที่เขาให้มานะครับ ในการขยายสเกลนะ เพิ่ม frame gen
Hmm.
โอเค
What?
You look tense.
Yeah.
I know.
No.
Come on.
Mm.
And
All right.
<coughs> มาฮะ นี่ได้สู้กันแล้วนะครับ เลือก skill ครับ โอเค นี่ก็บอก turn นะท่านผู้ชมนะ Attack นี่ นี่ตอนเล่นจริงก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ นะท่านผู้ชมโดยประมาณนะครับ ถ้าเจ็ดสองศูนย์นี่ขึ้นแน่ๆนะครับ หกสิบ up ฉากเนี้ย cutscene อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวผมลองปรับให้ดู เมื่อกี้นี้ สี่สิบ ห้าสิบ นะ ลองเป็นเจ็ดสองศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเจ็ดสองศูนย์นะครับ ดูมุมบนนะเนี่ย มันมันมันทับกันหน่อยนะคนดู Y ย่อมี skill ให้กดด้วยครับ E นี่เนี่ยเรียบร้อย โอเคกด อาร์ บี กันได้นะ แต่ว่าสเกลอาจจะดูไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ นี่ parrying ได้ นี่สวนได้นะครับ อาร์ พี จี Turn Based จัด ก็ขึ้นห้าเอ่อขึ้นหกสิบบวกนะท่านผู้ชมถ้าเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี Effect Low นะครับเอ้กราฟิก low แต่จริงเราปรับเพิ่มได้นะท่านผู้ชมนะ ไอ้สเกลแต่สเกลมันปรับไว้ถือว่าโอเคแล้วแหละคนดู เดี๋ยว
For those who come after.
นี่อือโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับท่านผู้ชมเจ้าตัวเกม Clair Obscur Expedition สามสิบสาม นะท่านผู้ชมนะเออก็สำหรับใครที่อยากจะไปโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะ
Now, don't you feel better?
ครับอยู่บน Xbox Game Pass นั่นเองนะครับแล้วก็เครื่อง อาร์ โอ จี นะครับเล่นได้นะครับถ้าสำหรับผมนะเล่นได้แนะนำให้ปรับแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วก็กราฟิก low นะครับแล้วก็เปิดใช้งานต้องรอมันอัปเดตมานะให้ใช้งาน เอฟ เอส อาร์ ได้ของ เอ เอ็ม ดี นะหรือว่าอัปเดต driver การ์ดจอนะครับท่านผู้ชมก็จะเล่นได้ลื่นกว่าเดิมนะครับอันนี้เกมว่าเพิ่งเปิดมาใหม่ก็ให้เขาได้ทำการแบบเพิ่มนู่นนี่นั่นมาหน่อยละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเออก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้เนาะอืมประมาณนี้ละกันราคาเครื่องหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองประกันเอ่อหมื่นหนึ่งถึงหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองมือสองนะครับท่านผู้ชมนะ อืมคุ้มนะครับถ้าได้มือสองมาส่วนมือหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณอ่าหมื่นเจ็ดถึงหมื่นแปดเนาะท่านผู้ชมก็ไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า ลืมบอกว่าเครื่องนี้มันสามารถลง emulator ต่างๆได้นะของ Nintendo หรือว่า พี เอส หนึ่ง พี เอส สอง พี เอส สาม ได้นะท่านผู้ชมแล้วก็ อ่า Nintendo พวก BlueStacks เอ้ยไม่ใช่ Emulator พวก BlueStacks อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเออก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่คุ้มนะถ้าจะซื้อมาเล่นนะผมมองว่ามันใช้งานได้ดีกว่า Nintendo แน่นอนนะครับหรืออาจจะดีกว่า Nintendo Switch สองด้วยซ้ำนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเครื่องตัวนี้เนาะเออก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคุ้มนะจ้าไปซื้อกันได้ลิงก์ซื้อด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อ